วิธีโพสต์สตอรี่เป็นวิดีโอสร้างรายได้และทำเป็นคลิป Reels แตะที่สร้างสตอรี่ แตะที่เลือกหลายรายการ เลือกรูปภาพได้เลยนะครับ เลือกเสร็จแตะถัดไป ตรงนี้เลือกคลิป Mashup นะครับ เลือกเสร็จระบบจะเลือกเพลงให้เราอัตโนมัติ สามารถเลือกเพลงสำหรับคุณได้นะครับ แตะที่แชร์เพื่อโพสต์สตอรี่ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเพลง แตะที่แผ่นเสียงได้เลยนะครับ ให้เราแตะที่แก้ไข ต่อไป แตะที่แตะเพื่อเปลี่ยน ให้เราเลือกเพลงที่ไม่มีค่าลิขสิทธิ์นะครับ เลือกเสร็จก็จะขึ้นไม่มีค่าลิขสิทธิ์ ใช้สำหรับการสร้างรายได้ แล้วให้เราแตะปุ่มย้อนกลับที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ขั้นตอนสุดท้ายให้เราแตะที่แชร์ โพสต์สตอรี่เสร็จแล้ว ที่สตอรี่ของเราแชร์เป็นคลิปสั้น Reels ได้ด้วยนะครับ